วันนี้นะคะ ปกติอะพี่ได้ทำทุกวันแต่ไม่เคยมาแบ่งปันใน TikTok เลยนะคะทุกคน ปกติเราก็จะฟังเพลงนะคะ ในช่อง YouTube คาถาเงินล้านนะ แล้วก็คาถาจะมีคาถาอโหสิกรรม มีสวดส่งบุญนะคะ ในทุกวัน ที่อาจจะไม่ได้มาแบ่งปันตรงนี้นะคะ เพราะว่าบางทีพี่รู้สึกว่าภาษาบาลีพี่ก็อ่านไม่คล่องเราก็เลยไม่ค่อยจะมาบอก แต่ว่าเราแค่มาแบ่งบุญนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมอนุอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน ให้ทุกคนลองไปดูในช่อง YouTube แล้วก็สวดเป็นประจำแล้วก็ทำงานนะคะ ที่ถ้าสมมติว่าเราอยากรวยใช่ไหมก็ทำงานที่สามารถทำให้เรารวยได้ ในหนังสือนี้ก็จะมีพระคาถาเยอะแยะมากมายแต่คำอธิษฐานนี่ยาวมากเลยค่ะ อ่านะคะ พุทธังชีวิตตังยา ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิไฟในร่างกายของข้าพเจ้านิตยากรโสภาขอถวายแด่พระพุทธเจ้า เข้าถึงปรินิพพานศัตรูมารกรรมเวรอย่ามีมาผจญเดชะพระกุศล จงมาเป็นบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธานะทำความสำเร็จ กิจที่ตั้งใจมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงธัมมังชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออกซึ่งไว้กาย นิตยากรโสภาขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเข้าถึงปรินิพพานทุกวิตกเศร้าหมอง อย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธานะ ทำการงานสำเร็จเหนือมหัศ เหนือมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ข้อที่สามสังฆังชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้านิตยากรโสภาขอถวายต่อพระสังฆเจ้า พระอริยสังฆเจ้าเข้าถึงปรินิพพานบาปทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลตั้งแต่วันนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะ ตั้งใจทำอันใดให้สมปรารถนามหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อูกาสะ อูกาสะ ข้าพเจ้านิตยากรโสภา ขออัญเชิญ เทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่จริงถึงสิบหกชั้นฟ้า สุราลัยตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากาภูมิสถาน วัดวารามที่อยู่ของข้าพเจ้าล้วนคนดีมีวิเศษมาเป็นประจำ จงปักพิทักษ์รักษาโพยภัยอันตรายใดๆ ภายนอกภายในขอบสันทะสันดานของข้าพเจ้า นิตยากรโสภาปรารถนางานเงิน เกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นอย่าได้ขัดข้องในใจ ให้ความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้สุขโขโหมิ สาธุ ทุกคนค่ะในแต่หนังสือธรรมะแต่ละเล่ม อันนี้บังเอิญเราไป ไปเห็นแล้วเราไปซื้อมาตั้งนานแต่เพิ่งมาอ่านเจอ ก็